SolidWorks 2019 ในส่วนของ User Experience ครับส่วนแรกเลยที่เพิ่มเข้ามานะครับ จะเป็นส่วนของการใช้ Recent File นะครับ หรือว่าพวกไฟล์ที่เราเคยทำงานนั่นเองนะครับ เราสามารถที่จะจัดเก็บพวกไฟล์ต่างๆ เหล่านี้เป็น History ได้ถึง 100 ไฟล์ด้วยกันนะครับ นอกจากนี้นะครับเรายังสามารถที่จะฟิลเตอร์นะครับ เป็น Part Drawing หรือ Assembly นะครับ หรือว่าจะ search เป็นชื่อก็ได้นะครับ Search เราอยากจะ search นะครับ ตัวไฟล์เก่าๆนะครับ มาทำงานต่อแล้วก็ search ชื่อมาได้เลยทันทีนะครับ อันนี้ก็จะสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเคนะครับ นอกจากนี้ใน 2019 นะครับ ก็ยังจะเพิ่มเติมในส่วนของ reference นะครับ เราสามารถที่จะจัดการตัว reference อย่างเช่น เราอยาก break reference หรือว่าอยาก lock reference ผ่านตัว child parent นะครับ ซึ่งเราทำงานใน interface เดียวครับไม่ต้องเข้า คำสั่งที่ ค่อนข้างลึกนะครับซับซ้อนนะครับ นอกจากนี้นะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะดูตัว reference ทั้งหมดของชิ้นงานนะครับ ซึ่งงานอาจจะเป็น100ชิ้นพันชิ้นก็แล้วแต่นะครับ ในส่วนของ SolidWorks 2019 ก็จะมีคำสั่งนะครับ external reference ในการดู reference ต่างๆนะครับในชิ้นงาน โอเคนะครับ กรณีถ้าเราอยากแก้ไขแค่เราเลือกนะครับชิ้นงาน แล้วก็กด isolate นะครับ เลือกที่ isolate ทีนี้ชิ้นงานนะครับก็จะ preview เข้ามาเป็น part เดียว นะครับ แล้วก็มาเช็คตัว reference ต่างๆ ได้ทันทีนะครับ กรณีถ้าเราอยากแก้สมมติเราแก้ตัว circular pattern นะครับ เราสามารถที่จะเลือก reference แล้วก็ break select ได้ทันที นะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ในการแก้ไข reference นะครับ ทีนี้เราลองมา recheck นะครับ ทีนี้นะครับเห็นไหมครับตัว reference ก็จะหายไปแล้วเราสามารถที่จะ ทำงานต่อได้อย่างสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วเรามาดูอีกส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนนี้จะเป็นไฮไลท์เลยก็ว่าได้นะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องของการแก้ไข modify นะครับ ซึ่งบางทีเราวัดชิ้นงานแล้วก็ ต้องมาทำการแก้ไขครับเข้าหลายคำสั่งนะครับ ใน 2019 นะครับ เราสามารถที่จะทำการ modify นะครับให้ dialog box เด้งเข้ามานะครับในการแก้ไข แล้วเราก็เลือกใช้คำสั่ง measure tool พร้อมกันได้เลยนะครับ ซึ่งเวอร์ชันเก่าเนี่ยเรา ต้องใช้คำสั่ง measure tool ก่อนนะครับ ในการวัดขนาด แล้วก็มา ปิดคำสั่งแล้วก็แก้ไขนะครับ ใน 2019 ไม่ต้องครับ อันนี้ทำงานได้พร้อมกันทันทีครับ ซึ่งจะสามารถนะครับทำให้เรานะครับลดเวลาในการทำงานนะครับ แล้วก็ ทำงานได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ